สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ห้าเป็นตอนเริ่มต้นของการเตรียมสร้างพระวิหารของพระเจ้านะครับ ฮีรามกษัตริย์เมืองไทระเพื่อนของดาวิดเมื่อรู้ว่าโซโลมอนขึ้นครองราชย์ก็ส่งทูตมาแสดงความยินดี โซโลมอนจึงใช้โอกาสนี้ส่งข่าวว่าต้องการสร้างพระวิหารตามที่พระเจ้าได้ตรัสไว้กับดาวิดว่าบุตรชายของเจ้าจะเป็นผู้สร้างบ้านของเรา โซโลมอนจึงขอฮีรามในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ห้าข้อหก ฉะนั้นบัดนี้ขอท่านสั่งให้ตัดไม้สนสีดาจากเลบานอนเพื่อข้าพเจ้าและข้าราชการของข้าพเจ้าจะสมทบกับข้าราชการของท่านข้าพเจ้าจะมอบเงินค่าจ้างข้าราชการของท่านแก่ท่านตามที่ท่านตั้งไว้เพราะท่านทราบแล้วว่าท่ามกลางเรานี้ไม่มีใครรู้จักตัดไม้เหมือนชาวไซดอน พี่น้องครับฮีรามก็ตอบตกลงการขอนี้ไม่ได้ขอเฉยๆนะครับมีการทำสนธิสัญญาแลกเปลี่ยนโดยซาโลมอนสัญญาว่าจะส่งอาหารเป็นข้าวสาลีและน้ำมันจำนวนมากทุกปีครับมีรายละเอียดในข้อสิบเอ็ดขอพี่น้องกลับไปดูด้วยนะครับพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ห้าข้อสิบสอง และพระยาเวห์ประทานสติปัญญาแก่ซาโลมอนดังที่ทรงสัญญาไว้ และมีสันติภาพระหว่างฮีรามกับซาโลมอนและทั้งสองก็ทำสนธิสัญญากัน พี่น้องครับสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้ซาโลมอนเขาใช้แรงงานกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ซาโลมอนได้เกณฑ์คนงาน สามหมื่น คนแบ่งเป็นผลัดละหมื่นคนไปทำงานที่เลบานอนผลัดเปลี่ยนเวรครั้งละหนึ่งเดือนนะครับนอกจากนั้นยังมีคนแบกของ เจ็ดหมื่น คนคนสกัดหิน แปดหมื่น คน และหัวหน้าคนงาน สามพันสามร้อย คน พี่น้องครับไม้จากเลบานอนที่ตัดมาถูกมัดเป็นแพลอยตามทะเลมาตามที่ฮีรามได้บอกวิธีการไว้นะครับ พระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสามและยี่สิบสี่ ไม่ว่าพวกท่านทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จเพราะท่านกำลังรับใช้พระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ พี่น้องครับสำหรับซาโลมอนเขาใช้สติปัญญาความสามารถที่เขามีมารับใช้พระเจ้าทำงานที่พระเจ้ามอบหมายให้เขา สำหรับเราพระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นผู้ร่วมงานของพระองค์ไม่ว่าจะทำงานในคริสตจักรในครอบครัวหรืออาชีพขอให้เราทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์จริงจังทำโดยคิดว่าเราทำเพื่อถวายแด่พระเจ้าไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือตัวเองนะครับแต่ทุกสิ่งที่เราทำก็เพื่อให้ทุกคนได้เห็นพระเจ้าผ่านความตั้งใจผ่านความซื่อสัตย์ของเราเพราะถ้างานที่เราทำเป็นงานของพระเจ้ามันจะเกิดผลดีและมั่นคงครับพี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่ยังคงดำรงอยู่เป็นนิจ พระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูความรู้ทั้งหมดเป็นของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเราที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์ที่เราจะสามารถจัดการทุกอย่างที่อยู่ในมือเราให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ขอนำเราในทุกการตัดสินใจที่การตัดสินใจนั้นจะเป็นมาจากพระองค์ขอทรงโปรดนำให้เราจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เราทำนั้นเราทำเพื่อถวายพระองค์ไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์หรือตัวเองขอทรงนำให้ชีวิตของเราจะเป็นผู้หนึ่งที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักกับพระองค์ผู้คนจะต้อนรับพระเยซูคริสต์และชีวิตของเขาจะเป็นพระวิหารของพระองค์ขอทรงโปรดเมตตานำเราด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ